สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งน้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ส่งงานลูกค้านะครับผมชุดแท้งน้ำหอสูงเซตนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวแท้งน้ำเซตนี้ความสูงที่ 6 เมตรครับผมจาก พื้นดินถึงฐานถังนะครับแล้วก็จากพื้นดินถึงหลังคาจะอยู่ที่8เมตร50นะครับผม ตัวเซตนี้ลูกค้าจะทำเป็นเซตพิเศษนะครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับใช้โซล่าเซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับผมเซตนี้ใช้ทั้งหมด6แผงนะครับ6แผง เป็นแผง mono ขนาด390 วัตต์ขับปั๊ม2แรงนะครับปั๊มซับเมิส2แรงนะครับผมดูจากสระหรือดูจากบาดาลก็ได้ครับแต่ว่าของลูกค้าดูจากบาดาล ดูจากสระน้ำขึ้นแท้งน้ำนะครับผมเซตนี้ ใช้2แรงอันนี้เป็นถัง3,000 ลิตร2ใบนะครับ3,000 ลิตร2ใบเปิดน้ำควบคู่กันก็เป็น 6,000 ลิตรนะครับโครงสร้างก็จะเป็นน้ำหนักได้ 6,000 ลิตรนะครับตัวโครงสร้างแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดครับผมตัวเส้นนี้นี่ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับตัวบันไดก็จะออกด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมี ด้านบนก็จะมีราวกันตกที่สั่งเป็นพิเศษนะครับจะมี ระแนงเหล็กกั้นนะครับสวยงามนะครับผม ข้างล่างก็จะถักไอตัว ที่เป็น ตะแกรง2ชั้นครับเพื่อความแข็งแรงสวยงามเลย ชั้นที่2นะครับชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นสำหรับ นั่งเล่นนะครับมี ราวกันตกเหมือนกันนะครับผม ปูด้วยพื้นอีพ็อกซี่นะครับผมซีเมนต์บอร์ดนะครับผม แผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดสามารถขึ้นไปนั่งเล่นชมวิวได้เลยนะครับผม ชั้นล่างก็เหมือนกันครับชั้นล่างนี้ก็คือปูที่พื้นนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับผม ตัวเส้นนี้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานเส้นนี้นะครับ พร้อมใช้งานแล้วอันนี้เราสูบน้ำขึ้นไปใส่ระบบลูกลอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดระบบ ลูกลอย นะครับ งานสมบูรณ์นะครับเส้นนี้ตัวเส้นนี้นี่เดี๋ยวผมจะให้อีกคลิปผมจะให้ไปดูในเรื่องของระบบน้ำที่เป็น automatic นะครับแยกโซนเป็นโซนน้ำนะครับอันนี้ให้ดูแท้งน้ำก่อนครับแท้งน้ำเราส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับโซนนี้ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ 0922648862 นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์